ใครที่กำลังมองหาคอนโดที่ครบจบในที่เดียวที่อยู่โซนเจ็ดยอดทั้งใกล้สถานศึกษาแหล่งช้อปปิ้งแหล่งท่องเที่ยวเดินทางสะดวกใกล้ตัวเมืองต้องไม่พลาดที่จะชมคลิปนี้ค่ะถ้าพลาดแล้วจะเสียใจแน่นอนไปชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนน้ำ Perfect Home นะคะตอนนี้น้ำก็อยู่ที่หน้าคอนโด เซเว่นสตาร์ แล้วค่ะอยู่โซนเจ็ดยอดก่อนอื่นเลยนะคะที่มองเห็นเนี่ยภายใน บริเวณคอนโดนะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดแล้วก็ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ค่ะนั่นก็คือร้านสะดวกซักนะคะหรือเป็นร้านบริการซักผ้าและมียิมค่ะอยู่หลังร้านเลยแล้วก็มีตู้อัตโนมัตินะคะไว้กดน้ำหรือว่าไว้กดขนมนะคะสำหรับผู้ที่อาศัยคอนโดนี้ไม่อยากออกไปที่ไหนไกลนะคะและบริเวณคอนโดนะคะที่เห็นเลยตรงนี้ นี่ค่ะก็จะมีทั้งหมดสามตึกนะคะตึก A ตึก B ตึก C และบริเวณคอนโดก็สามารถจอดรถได้นะคะรอบตึกเลยอ่ะจะเป็นยังไงตามเข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ลูกบ้านนะคะหรือคอนโดก็สามารถนะคะนำรถมาจอดได้เลยนะคะว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะซึ่งเหมาะสำหรับนักศึกษานะคะหรือว่าผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ทำงานอยู่บริเวณนี้อยู่แล้วค่ะ อ่าเราไปต่อกันเลย ค่ะ การเข้าตึกของที่นี่นะคะจะไม่เหมือนทั่วไปนะคะทุกคนจะใช้ระบบสแกนหน้าค่ะและภายในบริเวณข้างหน้าตึกก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะก็จะมีที่วางของนะคะทุกคนเป็น mailbox นะคะแล้วก็ที่วางพัสดุตรงนี้นะคะสำหรับลูกบ้านลูกคอนโดนะคะที่อยู่ที่นี่ค่ะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในห้องกันเลยค่ะ อ่าเข้ามาแล้ว ก็จะมีความเงียบๆแบบนี้นะคะทุกคน วันนี้นะคะห้องที่น้ำจะพาไปดูนะคะก็จะอยู่ชั้นหนึ่งค่ะตึก C เป็นห้องที่ครบจบในที่เดียวเหมือนที่บอกไปต้นคลิปเลยนะคะจะเป็นยังไงเข้าไปชมกันเลยค่ะ นี่ทุกคน เข้ามานะคะสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือจะเป็นโซนครัวนะคะแบบมินิครัวอ่ะ เป็นโซนแบบที่ไว้สามารถทำประกอบอาหารนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับเด็กหอหรือว่านักศึกษานะคะคือเราไม่ต้องทำอาหารอะไรเยอะมากนะคะเป็นที่กินจุกจิกได้อาจจะพกอ่านี่เลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะอยู่ในนี้มีให้ เลือกทานนะคะเวลาที่เราแบบต้องการใช้เวลาที่เร่งด่วนแล้วก็มีไมโครเวฟให้ค่ะตรงนี้เป็นชั้น built-in สามารถวางพวกเครื่องปรุงหรือว่า วัตถุดิบประกอบอาหารนะคะสามารถวางตรงนี้ได้เลยเขาก็ มีลิ้นชงลิ้นชักมาให้นะคะ ที่เก็บของค่อนข้างเยอะค่ะ ตรงนี้นะคะด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคนตรงข้ามกับโซนครัวเลย จะสังเกตเห็นได้ว่าห้องน้ำเนี่ยกว้างมากๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าซิงค์ล้างหน้าแล้วก็กระจกบานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ แยกโซนเปียกแห้งด้วย จะมี rain shower กับฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ ไปดูโซนถัดไปกันเลยทุกคน อ่ะ ตรงนี้นะคะ ขยับมานิดนึงเนี่ย ถัดจากโซนครัวนะคะ ก็จะมีตู้เย็นเนี่ยมาให้นะคะ ตรงนี้คือสูงแบบพอๆกับน้ำเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นโซนของอ่ะ โซนห้องนอนและกันห้องนี้นะคะ เป็นห้องสตูดิโอนะคะ ก็เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยจะเจอเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่คุมโทนคุมธีมกันเดียวกันเลยนะคะ จะเป็นแบบมินิมอลนะคะ เป็นสีไม้ตัดกับสีขาวนะคะ ก็สามารถบรรจุเสื้อผ้าหรือเก็บของนะคะ ได้เยอะเลย แล้วก็จะมีกระจกตรงนี้อีกนะคะ ไว้สำหรับดูตัวเองนะคะ ในการแต่งตัวก่อนที่จะออกไปข้างนอกค่ะ อ่าแล้วเตียงนี้นะคะ ใหญ่มากน่าจะหกฟุตได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถนอนได้ สองถึงสาม คนเลยค่ะ ตรงนี้นี่เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดในห้องนี้นะคะ ก็คือให้ไปเลย ถ้าสังเกตเห็นดูดีๆนะคะ ว่าห้องนี้เขาจะตกแต่งกิมมิคเล่นรายละเอียดนิดนึงนะคะ ถ้าตรงหัวนอนเนี่ยก็จะเป็นวอลเปเปอร์นะคะ เป็นลายแบบลายลายไม้ลายดอก อย่างลายไม้ตรงนี้นะคะ เป็นวอลเปเปอร์นะคะ ที่เป็นสีออกโทนสีเทานะคะ สีน้ำตาลเนาะ ก็จะเข้าชุดกับเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องเลยค่ะทุกคน และตรงข้ามของปลายเตียงนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ทีวีขนาดใหญ่ที่เราสามารถเนี่ยชมนะคะ รับชมทีวีเนี่ยจากเตียงนอนได้คือสามารถนอนดูได้เลยนะคะ เพราะว่าทีวีเขาเนี่ยที่ตั้งมามีความเอียงนิดนึงให้เหมาะแก่การที่เราสามารถนอนดูทีวีได้ค่ะ แล้วก็นี่เลย ชั้นวางของเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่เขาตกแต่งให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมเข้าอยู่เลย ก็จะเป็นชั้นเก็บของซีดีหรือว่าของสะสมต่างๆนะคะ สามารถเอามาวางไว้ตรงนี้ได้อ่าโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งคือแยกเลยเหมือนเราอยู่อีก เขาเรียกว่าอะไร เขาแยกโซนมาให้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ วอลเปเปอร์ก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์ค่ะทุกคน และก็มีหน้าต่างตรงนี้นะคะ แสงส่องลอดเข้ามา พร้อมกับให้ผ้าม่านนะคะที่ทึบแสงแล้วก็โปร่งแสงค่ะ ตรงนี้ก็คือทำเป็นโซนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมินิมอลโซนคาเฟ่ได้เลยนะคะ นั่งจิบกาแฟตรงนี้ชิลๆตอนเช้าตอนบ่ายนั่งทำงาน ก็สามารถมองเห็นนะคะวิวข้างนอกได้เลย ตรงนี้คือเหมือนเขาจะน่าจะเป็นโซนครัวเก่าค่ะทุกคน แล้วก็ทำใหม่เป็นโซนนั่งพักนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ อ่ะถัดมานะคะ น้ำขอนำเสนอตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นซักล้างนะคะ ก็ให้ผ้าม่านทึบแสงกับโปร่งแสงมาค่ะ แล้วก็สามารถเปิดออกมาได้นะคะ เป็นโซนที่สามารถตั้งเป็นเครื่องซักผ้าก็ได้ค่ะทุกคน แล้วตรงนี้เขามีซิงค์มาให้ ไว้สำหรับล้างจานนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลูกกรงนะคะ จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรกระจกสไลด์ให้นะคะ เพราะเขามีให้ตรงนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามานี่ อ่า นี่ค่ะ เข้าไปนะคะ น้ำลืมบอกไปว่าตรงนี้ค่ะ ห้องนี้มีมีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวค่ะ ตรงนี้เลย ก็คือจะเย็นทั่วห้องเลยนะคะ แล้วห้องนี้ค่ะ ทุกคนสามารถ อยู่ได้นะคะ สองถึงสาม คนได้เลยนะคะ เวลาเพื่อนๆมาหรือว่าทำรายงานหรือว่าต้องการที่จะแบบ นั่งทำงานมีสมาธินะคะ ก็สามารถย้ายมาที่โซนนี้หรือจะไปนั่งพักนั่งเล่นตรงมุมโน้นก็ได้ค่ะ น้ำคิดว่านะคะ ห้องนี้ เป็นอะไรที่น่าลงทุนมากๆ เพราะราคาอยู่ที่ล้านต้นๆค่ะ ถ้าเทียบกับในโซนของเจ็ดยอดแล้วก็นิมมานนะคะ ก็จะขึ้นที่สองล้านกว่าเลย แต่ว่าที่นี่นะคะ แค่หนึ่งล้านต้นๆเท่านั้นเอง เหมาะแก่การลงทุนมากๆเลยค่ะ จะว่าไปคอนโดนี่มันก็สวยนะ หรือว่าจะซื้อไว้อยู่เองดี เอ้า หายแล้วเหรอ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคน ก็คือว่าคอนโดที่เนี่ยค่ะที่น้ำบอกไปก็คือมีห้องสวยมาก แล้วก็ใกล้สถานศึกษาแหล่งช้อปปิ้ง ซึ่งมันตอบโจทย์กับคนที่ชอบอยู่ในเมืองมากๆเลยนะคะ เหมือนน้ำนี่คืออยากซื้อไว้อยู่เองเลย เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะกับการพาชมนะคะ กับคอนโดเซเว่นสตาร์นะคะ โซนเจ็ดยอด หากใครนะคะที่ชอบคลิปนี้หรืออยากเข้าชมห้องเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำซับใหม่ๆ และติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ไม่ควรพลาดนะคะ สำหรับวันนี้น้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละ ไปซื้อก่อนคอนโดเนี่ย อยากอยู่เอง